กองทุนรวมวายุภักษ์นะครับกำลังจะเปิดให้ประชาชนได้จองซื้อนะครับเป็นข่าวดีในช่วง สัปดาห์ของเดือนตุลาคมเดือนใหม่นี้นะครับนักลงทุนต่างๆนะครับต่างเข้ามาช้อนซื้อหุ้นนะครับคึกคักเลยทีเดียวนะเซ็ต เซ็ตของไทยเรานะครับคึกคักนะเพราะข่าวของการเปิดตัวนะที่กำลังจะเปิดให้กองทุนรวมวายุภักษ์นะครับได้เปิดจองซื้อทั้งในรูปแบบของประชาชนทั่วไปและในรูปแบบของนักลงทุนนะครับสถาบันต่างๆนะ เดี๋ยวเราคงจะไปดูรายละเอียดกันนะครับมาทำความรู้จักกับ วายุภักษ์กันก่อนนะครับวายุภักษ์เป็นกองทุนแสนล้านนะครับของรัฐบาลไทยนั่นเองซึ่งถือหุ้นชั้นนำนะครับมากมายนะ เรียกว่านะครับเป็นกองทุนของรัฐบาลนะหรือหรือรัฐบาลมีกองทุนของตัวเองนะครับใน ชื่อของกองทุนรวมวายุภักษ์นะครับซึ่งไม่ได้เปิด ให้ประชาชนทั่วไปนะครับหรือนักลงทุนทั่วไปได้จองซื้อกันบ่อยนะเพราะนั้นไม่ได้เปิดมาพร่ำเพรื่อบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ และตัวกองทุนนะครับนี้นะที่ทางกลต.นะครับกระทรวงการคลังกลต.และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับกำลังจะเตรียม เสนอขายนะครับการลงทุนประเภทกอไก่นะครับให้กับนักลงทุนทั่วไปและนักลงทุนรายย่อยนะครับ อีกครั้งซึ่งจะเริ่มลงทุนนะด้วยงบประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับและมีการคุ้มครองผลตอบแทนขั้นต่ำด้วยนั่นหมายความว่ามันเป็นการลงทุนที่ไม่เหมือนกับกองทุนอื่นซึ่งไม่ได้อัดไม่ได้การันตีผลตอบแทนหรือการันตีว่า เอ็น เอ วี หรือการันตีว่าคุณจะขาดทุนหรือไม่ขาดทุนเพราะนั้นพวกนั้นนะมันจะเป็น high risk high return แต่สำหรับกองทุนรวมวายุภักษ์นะครับที่คนให้ความสนใจเนี่ยมันจะมีการการันตีผลตอบแทนขั้นต่ำหมายความว่าคุณลงไปเนี่ย ไม่มีการขาดทุนอ่ามันจะมีอะไรที่ลงทุนแล้วไม่มีการขาดทุนมีการการันตีผลตอบแทนขนาดนี้เพราะนั้นหลายท่านก็เลยให้ความสนใจนะครับและ ทาง ตลาดหลักทรัพย์เองก็มองว่านะครับการเปิดขายกองทุนนี้รวมวายุภักษ์นี้นะครับจะเป็นการช่วยนะครับเรียกว่าระดมเงินทุนนะครับ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับให้นักลงทุนทั่วไปและนักลงทุนรายย่อยนะครับเข้ามาร่วมลงทุนในระยะเวลาการลงทุนนะครับเบื้องต้นของกองทุนคือประมาณสิบปีโดยประมาณแล้วก็รับผลตอบแทนไปเลยนะอย่างน้อยปีละสองครั้งนะครับ ผลตอบแทนของของกองทุนแต่จะไม่น้อยกว่าผลตอบแทนขั้นต่ำและสูงเกินกว่าผลตอบแทนขั้นสูงที่กำหนดไว้นะครับซึ่งอัตราขั้นต่ำและขั้นสูงนะครับคงที่ตลอดสิบปีนี้เท่าไหร่นั้นยังไม่มีความชัดเจนเพราะนั้นต้องรอก่อนนะครับ อ่ะรูปแบบโครงสร้างของตัวกองทุนนี้นะครับหน่วยลงทุนประเภทกอไก่นักลงทุนทั่วไปนะครับ กับหน่วยลงทุนประเภทขอไข่เป็นกระทรวงการคลังนะครับนักลงทุนทั่วไปนะ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับรวมในกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งนะครับข้อมูลทั่วไป ประเภทกองทุนกองทุนรวมประเภทกองทุนเปิดนะครับกองทุนรวมผสมซึ่งไม่กำหนดสัดส่วนการลงทุนเพราะนั้นในนั้นก็จะมีทั้งตราสารหนี้ตราสารเงินนะครับในหุ้นชั้นนำต่างๆนะครับเดี๋ยวผมมีหุ้นท็อป มาให้ดูด้วยอายุโครงการไม่กำหนดอายุโครงการโดยมีระยะเวลาลงทุนเบื้องต้นสิบปีสำหรับผู้ถือ หน่วยลงทุนประเภทกอไก่นะครับนโยบายการลงทุนลงทุนในหลักทรัพย์ทั้งแบบเชิงรุกนะครับ active นะ investment และเชิงรับ passive investment และยังคงลงทุนส่วนใหญ่ในตราสารทุนนะครับตราสารทุนก็คือพวกหุ้นนั่นแหละ ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์โดยจะเน้นการลงทุนในบริษัทที่มีอัตราผลตอบแทนดีมั่นคงระยะยาวและมีความยั่งยืนในกระบวนการดำเนินธุรกิจและมีการกำกับดูแลกิจการที่ดี หน่วยลงทุนประเภทกอไก่นะครับผู้ลงทุนทั่วไปนะเช่นนักลงทุนรายย่อยนักลงทุนสถาบัน อัตราผลตอบแทนและการจ่ายปันผลได้รับเงินปันผลในแต่ละปีตามอัตราผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจริงของกองทุนแต่ไม่น้อยกว่าอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำต่อต่อปีและไม่เกินกว่าอัตราผลตอบแทนนะครับขั้นสูงต่อปีที่กำหนดไว้ทั้งนี้อัตราผลตอบแทนขั้นต่ำและขั้นสูงจะกำหนดเป็นอัตราคงที่ตลอดสิบปีจ่ายเงินปันผลอย่างน้อยปีละสองครั้งในรูปแบบของเงินสดกลไกการคุ้มครองเนื่องจากมีการคุ้มครองด้วยนะเพราะนั้น กองทุนนี้ก็เลยให้ความคนให้ความสนใจเยอะนะเพราะว่ามีการคุ้มครองเงินลงทุนก็คือเงินลงทุนคุณไม่หาย กองทุนจะมีกลไกคุ้มครอง เงินลงทุนของหน่วยลงทุนประเภทกอไก่โดยหน่วยลงทุนประเภทกอไก่จะมีสิทธิ์ได้รับชำระคืนเงินลงทุนตามแนวทางการชำระคืนเงินลงทุนที่ลักษณะนะครับ Waterfall นะเป็นในรูปแบบของไล่ลงมาแต่เป็นลำดับชั้นนะครับอีกทั้งยังมีการกำหนดสัดส่วนนะครับมูลค่า สิน สินสุทธิของกองทุนต่อเงินลงทุนของหน่วยลงทุนประเภทกอไก่ตามมาตรการต่างๆเพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของผู้ถือหน่วยลงทุนประเภทกอไก่หากสัดส่วนดังกล่าวลดลง การซื้อหน่วยลงทุนนะครับเมื่อครบกำหนดระยะเวลาที่กำหนดบริษัท จัดการนะครับจะรับซื้อคืนหรือไถ่ถอนหน่วยลงทุนประเภทกอไก่ตามแนวทางและวิธีการที่กำหนดตลาดรองนะครับหน่วยลงทุนประเภทกอไก่เข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับนั่นเองนะ ก็ เรียกว่าน่าสนใจนะครับอ่ะเรามาดูสิบบริษัทในกองทุนวายุภักษ์และกันนะครับที่เป็น เรตติ้ง เอ เอ เลยนะแน่นอนอันดับ number one ปตทนะ พี ที ที นะสอง บี ซี พี นะ เค ที บี นะ Advance เอส ซี ซี K-Bank ซี อาร์ ซี ซี พี เอฟ นะครับ เอส ซี จี พี อาร์ โอ อาร์ อย่างเงี้ยนะครับ เอ เอ Rating นะครับ คือช่วงนี้ คือช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นค่อนข้าง ตกเยอะนะครับ เพราะนั้นตัวตัวกองทุนนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นได้ดีนะครับ ได้ดีเลยทีเดียว คราวนี้ไทำลายนะครับ ผมไม่มีสไลด์นะ แต่ผมจะพูดถึงไทำลายเล็กน้อยนะครับ ขอกล่าวถึงไทำลายก่อน ไทำลายเริ่มลงทุนในกองทุนรวมวายุภักษ์นะครับ วายูหนึ่งเนี่ยนะครับ วันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด จะเปิดหน่วยลงทุนประเภทกอไก่ให้นักลงทุนทั่วไป วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด เปิดลงขายหน่วยลงทุนให้นักลงทุนสถาบัน วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ วายุหนึ่งจะเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นไทย วันที่ สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด นะครับ หน่วยลงทุนวายุจะเข้าซื้อขายในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ เพราะนั้นนะ สรุปนะครับ สรุปในจบในคลิปนี้ก็คือ มูลค่ารวมของกองทุน รวมมูลค่าไม่เกิน หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทโดยประมาณนะครับ ระยะเวลาการลงทุนเบื้องต้นนะครับ ของหน่วยลงทุนคือ สิบ ปี และมีการคุ้มครองเงินต้นนะครับ มีการประกันผลตอบแทนขั้นต่ำอย่างเช่น เช่นนะ คาดว่า สามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ หรืออาจจะไม่เกิน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะ อันนี้โดยประมาณนะครับ และก็เปิดกว้างให้นักลงทุนนะครับ ในหุ้น small นะครับ mid cap นะ ที่มีปัจจัยพื้นฐานดีและมีคะแนน อี เอส จี สูงนะ เดิมจำกัดการลงทุนเพียงแค่หุ้นในกลุ่ม Blue Chip นะครับ อยู่ในกลุ่มเซ็ตห้าสิบหรือเซ็ตร้อยเท่านั้น แต่นี้เพิ่มเติมเปิดกว้างนะครับ ให้มีการลงทุนแบบเปิดนะ ขอให้ตัวหุ้นกู้นั้นนะ จะเป็นแบบ small นะครับ mid cap ที่มีปัจจัยพื้นฐานดีและมีคะแนน rating สูงก็ อาจจะได้รับการลงทุนจากตัวกองทุนวายุภักษ์นั่นเอง ทำไมตลาดหุ้นถึงคึกคักก็เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอมีการเปิดให้นักลงทุนนะครับ ได้เข้ามาลงทุนรวมนะ เหมือนกับเอาเงินเนี่ยมารวมกันอยู่ในกองทุนรวมวายุภักษ์ เสร็จแล้วกองทุนรวมวายุภักษ์เองก็จะเข้าไปในตลาดหุ้นนะครับ เพื่อทำการนะเริ่มซื้อขาซื้อขายตลาดหุ้นหรือซื้อขาย หุ้นนั่นเอง มันทำให้ หุ้นจะขึ้น มโหฬารในช่วงเวลาที่มีการซื้อขายนั้น เพราะนั้นหุ้นก็เลยขึ้นก่อนไง ขึ้นดักไว้ก่อน คือมีการซื้อรอไว้ก่อน เพราะว่ารู้แล้วว่ากองทุนเนี้ยเปิดให้ลงทุนแน่นอน และมีเงินเม็ดเงินการลงทุนมหาศาลที่จะเข้าไปใน ระบบตลาดหุ้นนะครับ เขาก็เลยต้องเปิดรอนะ เปิด เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรไง เขาก็เลยต้องนักลงทุนก็เลยต้องเข้ามาช้อนซื้อรอไว้ไง คือ มารอเอาไว้พอกองทุนเข้าไปเทรดจริงๆอ่ะ มันจะขึ้นเซ็ตก็จะขึ้นใช่ไหมพอเซ็ตขึ้นปุ๊บนักลงทุนก็จะไปทยอยขายอะไรเงี้ยได้ผลตอบแทนได้ส่วนต่าง capital อะไรก็ว่าไปนะครับกันในช่วงนั้น นะเขาก็เลยมารอซื้อกันช่วงนี้ช่วงนี้ข่าวก็เลยตลาดหุ้นขึ้นขึ้นเอาขึ้นเอาเพราะว่านักลงทุนเข้ามานะครับอ่านี่คือเป็นเหตุผลนะมันมีเหตุและผลของมันอยู่นะครับก็รอดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเคาะว่าผลตอบแทนคาดการโดยประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับอันนี้เบื้องต้นนะและเดี๋ยวคงมีข้อมูลอะไรเสริมก็ค่อยว่ากันนะครับ